สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือน ซึ่งในเดือนเมษายน 2557 มีข่าวที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกันเช่นเคย มาเริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามร่วมกับองค์กรเครือข่ายชุมชน และประชาชนทั้ง 13 อำเภอ จัดกิจกรรมนี้ขึ้น โดยได้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทำบุญทอดผ้าป่า รวมจำนวนทั้งสิ้น 211,000 บาท ซึ่งนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นประธานในการทอดผ้าป่า และมอบเงินทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนพร้อมมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้แก่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2547 ถึง 2553 และต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2555 ของจังหวัดมหาสารคามจำนวน 202 หมู่บ้านและชุมชน ส่วนการจัดพิธีเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการนำพระสงฆ์นิกรร่วมประกอบพิธี วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งบูรพกษัตริย์ไทย และแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ส่วนวันที่ 25 เมษายน พสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามก็ได้ร่วมกันวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมอ่านประกาศพระราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ ที่ทรงปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทย วันที่ 2 เมษายนที่บริเวณอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัย นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ก็ได้มาร่วมงานประเพณีบุญพาข้าวลิง เพื่ออนุรักษ์ลิงแสมขนสีทองและสีเทา ให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีตามธรรมชาติ พร้อมเป็นการระดมทุนเพื่อหาค่าอาหารให้กับลิงแสมในวนอุทยานโกสัมพีในช่วงหน้าแล้งป้องกันลิงออกไปหากินตามบ้านเรือน ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคาม ส่วนวันที่ 4 เมษายนที่ลานจอดรถศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้เป็นประธานเปิดนิทรรศการเคลื่อนที่มิวเซียมติดล้อนำฮอย 150 ปี วิถีคนมหาสารคามโฮงวัฒนธรรม วิถีพอเพียงคนเมืองมหาสารคาม ซึ่งเทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติได้จัดขึ้น และมีให้ชมไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2557 วันที่ 6 เมษายน นายจาเบอร์อาลี อันโดชารี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐกาตาร์ประจำประเทศไทย กัมพูชา ลาว เดินทางมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เพื่อทำข้อตกลงความร่วมมือด้านการศึกษา และพัฒนากับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยมีรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมด้วยคณาจารย์และนักศึกษาร่วมให้การต้อนรับ มาติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและสาธารณภัยของจังหวัดมหาสารคาม โดยเมื่อวันที่ 3 เมษายน นายวิเชษฐ์ เกษมทองศรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อมาติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ที่หมู่ที่ 10 บ้านพงสว่าง ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เตรียมที่จะจัดหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามอีก 31 แห่ง น้ำเพื่อการบริโภคอุปโภค 11 แห่ง และน้ำสะอาดให้กับโรงเรียนอีก 12 แห่ง ด้านนางวนิดา ศักดิ์การโกศล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 12 ก็ได้เดินทางมาประชุมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 8 เมษายน เพื่อติดตามผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยจังหวัดมีรายงานพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วจำนวน 11 อำเภอ 108 ตำบล 1,539 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 115,908 ครัวเรือน เบื้องต้นได้มีการแจกจ่ายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จัดหาภาชนะเก็บกักน้ำ สำรวจแหล่งน้ำผิวดินในการผลิตน้ำประปา สำรวจแหล่งขุดเจาะบ่อบาดาล พร้อมส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย และรณรงค์งดทำนาปลังรอบที่ 2ส่วนเมื่อวันที่ 17 เมษายน ชาวบ้านห้องไผ่ของอำเภอบรบือจำนวนกว่า 200 ครอบครัว ก็ได้เดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัด เพื่อร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนในการขาดน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ซึ่งรุนแรงในรอบ 30 ปี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้สั่งการให้นายอำเภอบรบือ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และองค์การบริหารส่วนตำบลกำพีร่วมกับราษฎร ตรวจและประมาณการขุดลอกหนองน้ำในหมู่บ้านตามที่ราษฎรร้องขอแล้ว พร้อมจะดำเนินการเป็นการเร่งด่วน โดยให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำพีขออนุมัติสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จ่ายขาดเงินสะสมเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าแรงงาน นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ติดต่อขอเครื่องจักรกลจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ขอนแก่น เพื่อนำเครื่องจักรมาขุดลอกให้กับราษฎรต่อไป ส่วนการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาวาตภัยในช่วงที่ผ่านมาได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อนขึ้นในหลายพื้นที่ของอำเภอในจังหวัดมหาสารคามทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนซึ่งนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางภูนทรัพย์สิงห์ศักดานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามคณะกรรมการเหล่ากาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพและอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรทั้งที่อำเภอแกดำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอบรบืออำเภอวาปีปทุมและอำเภอเมืองมหาสารคาม ด้านการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 10 เมษายนได้มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในเทศกาลสงกรานต์เพื่อสร้างกระแสรณรงค์ให้ประชาชนลดอุบัติเหตุในช่วง 7 วันแห่งความสุข 11-17 เมษายนตามแนวทางร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยสงกรานต์ทั่วไทยไร้อุบัติเหตุและเปิดจุดให้บริการเดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวงของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมและเครือข่ายที่บริเวณหน่วยบำรุงทางเคลื่อนที่สายเลี่ยงเมืองมหาสารคามบรบือเพื่อให้บริการประชาชนที่ใช้บริการเดินทางบนถนนทางหลวงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และในช่วงของการรณรงค์ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้ออกตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ พร้อมแต่งตั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปลัดจังหวัดและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด เป็นหัวหน้าชุดในการนำคณะออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจจุดบริการทั้ง 13 อำเภอโดยจังหวัดมหาสารคามมีอุบัติเหตุสะสมเกิดขึ้น 40 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 41 คนและเสียชีวิต 5 คน จึงเป็นที่มาของวันที่ 25 เมษายนที่หอประชุมวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามและภาคีเครือข่าย ได้จัดโครงการพัฒนารูปแบบการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามโดยมีนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานพร้อมทั้งได้ร่วมกันลงนามในข้อตกลงองค์กรต้นแบบวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและภาคีเครือข่ายสอจร.จังหวัดมหาสารคามและการจัดเวทีเสวนาเพื่อถอดบทเรียนในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ ส่วนการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามในเทศกาลสงกรานต์ปี 57 เมื่อวันที่ 10 เมษายน นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นประธานในการมอบโล่สดุดีครอบครัวร่มเย็นพร้อมมอบของขวัญและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามร่วมกับภาคีเครือข่ายได้จัดขึ้น วันที่ 11 เมษายน ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายธวัช สุรบาล นายอดุลจันทนปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้นำข้าราชการ ภาคเอกชน องค์กรอิสระ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มสตรี กลุ่มพลังมวลชน พ่อค้าประชาชน ซึ่งต่างสวมใส่เสื้อผ้าลายดอกสีสันสวยงาม ร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรจากนายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางพูนทรัพย์สิงห์ศักดา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม เพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ในระหว่างวันที่ 12-15 เมษายน เทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้ร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และชาวชุมชนทั้ง 30 ชุมชน จัดงานประเพณีตักกศิลามหาสงกรานต์ ถนนข้าวเม่าปลอดเหล้าปลอดภัย โดยเปิดเป็นพื้นที่เล่นสาดน้ำสงกรานต์ ตั้งแต่แยกหอนาฬิกาถนนผดุงวิถีและถนนนครสวรรค์ หรือถนนข้าวเม่าของจังหวัดมหาสารคาม วันที่ 13 เมษายน ที่บริเวณถนนข้าวเม่าวงเวียนหอนาฬิกา นายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้นำประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ ตามประเพณีไทย เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามเนื่องในวันสงกรานต์ที่ได้กำหนดให้วันที่ 13 เมษายนเป็นวันผู้สูงอายุ และวันที่ 14 เมษายนเป็นวันครอบครัว ส่วนที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จัดงานถนนข้าวปุ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายน ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 โดยอำเภอยางศรีสุราษฎร์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน จัดขึ้นเพื่อร่วมกันรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ในระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 เมษายน นายอดุลจันทนปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นหัวหน้าคณะนำภาคเอกชน โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดมหาสารคาม หอการค้าจังหวัดมหาสารคาม และผู้ประกอบการ พร้อมด้วยภาคราชการ เดินทางไปศึกษาดูงานการแสดงสินค้านำเข้าและส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในจีน ณ นครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยภาษาและการค้าต่างประเทศกวางตุ้ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของมณฑลกวางตุ้ง วันที่ 22 เมษายน ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยม ศาสตราจารย์เกียรติคุณทันตแพทย์สมศักดิ์จักรไพวงศ์ที่ปรึกษาโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประเทศเพื่อนบ้านด้านการศึกษา ได้เป็นประธานในการนำคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล พนักงานมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และนิสิตชาวกัมพูชาที่ได้รับทุนพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา ด้านการศึกษา ออกเปิดบริการหน่วยทันตกรรมพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่นิสิตชาวกัมพูชาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วันที่ 23 เมษายน พลตำรวจตรีจิตจรูญศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางคือยาบ้า อาวุธปืน เครื่องกระสุนและโทรศัพท์มือถือ โดยสืบทราบว่าผู้ต้องหารายดังกล่าวนำยาบ้าเก็บไว้ที่บ้านพัก และจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่น ชุดจับกุมจึงนำหมายค้นของศาลจังหวัดมหาสารคาม ไปทำการตรวจค้นและพบของกลางดังกล่าว ส่วนการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ที่สนามโรงเรียนบ้านเก่าใหญ่โนนสะอาดตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือก หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวได้บูรณาการกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ออกให้บริการประชาชน พร้อมนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด นายอำเภอนาเชือกและผู้แทนส่วนราชการ ยังได้มอบทุนการศึกษา เครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ยาให้แก่นักเรียนและประชาชนที่มารับบริการ วันที่ 25 เมษายน ศาลจังหวัดมหาสารคามก็ได้มีการจัดงานวันศาลยุติธรรม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ที่มีต่อศาลยุติธรรม อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่กิจกรรมของศาลยุติธรรมสู่สังคมและประชาชน เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันของข้าราชการ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและหน่วยงานภายนอก วันเดียวกันที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม นางผุนทรัพย์สิงห์ศักดา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาด ก็ได้ร่วมพบปะพูดคุยให้กำลังใจผู้ต้องขัง ในการจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 121 ปี และในระหว่างวันที่ 26-27 เมษายน สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดมหาสารคาม จัดแข่งขัน G-Shock Jet Ski Pro Tour 2014 ชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 2 ที่บึงกุย อำเภอโกสุมพิสัย โดยมีประชาชนและแฟนกีฬามาร่วมชมการแข่งขันจำนวนมาก ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ